สำหรับคลิปนี้นะครับมาติดตามอาการป่วยของพี่ปุ๊กลุกตลกหมอลำชื่อดังกันหน่อยนะครับหากพูดถึงชื่อพี่ปุ๊กลุกนะครับเชื่อว่า FC แฟนคลับทุกคนก็รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วก็แฟนๆหมอลำก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าพี่ปุ๊กลุกเองครับทุกคนเคยอยู่กับวงหมอลำคณะดังอย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนจะผันตัวครับไปอยู่วงหมอลำเพชรลำเพลินครับซึ่งก็เป็นวงพี่วงน้องนั่นเองนะครับวันนี้สืบทราบมาว่าพี่ปุ๊กลุกครับทุกคนป่วยหนักก็อดห่วงไม่ได้แล้วครับแล้วก็มี FC แฟนคลับหลายท่านเนี่ยส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆมาถึงอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางด้านแฟนเพจหรือว่า Facebook ส่วนตัวนะครับก็อดห่วงไม่ได้วันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับสืบทราบมาว่าทางด้านพ่อแหลมครับทุกคนตัวแทนจากวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เข้าไปเยี่ยมพี่ปุ๊กลุกถึงโรงพยาบาลที่จังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับซึ่งอาการป่วยตอนนี้เห็นบอกว่าอยู่ในห้อง ICU นะครับพ่อแหลมครับทุกคนได้โพสต์รูปพี่ปุ๊กลุกครับแล้วก็รูปหน้าห้อง ICU พร้อมเขียนข้อความเอาไว้บอกว่าส่งกำลังใจปุ๊กลุกขอให้หายเร็วๆตื่นมาตื่นมาอย่านอนโดนหลายนี่คือข้อความที่พ่อแหลมกับทุกคนได้โพสต์ถึงพี่ปุ๊กลุกตลกหมอลำชื่อดังนะครับในเวลาต่อมาก่อนที่พ่อแหลมเนี่ยจะบอกว่าขอให้ซวงให้เซาเด้อปุ๊กลุกนะครับเอาไว้พ่อกับแม่เนี่ยจะมาเยี่ยมอีกนั่นเองครับทุกคนซึ่งวันนี้เราเห็นทางด้านพ่อแหลมแล้วก็แม่นุ้ยครับได้เดินทางไปเยี่ยมถึงจังหวัดร้อยเอ็ดกันเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะเพราะว่าเราเห็นคอมเมนต์นะว่าอยู่ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดแต่ว่าทางด้านพ่อแหลมเองก็ไม่ได้เช็คอินครับทุกคนว่าอยู่ในไหนนะครับอันนี้มีข่าวกระแสถ้าอ่านผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยพอดีเราเนี่ยไม่ทราบจริงๆครับทุกคนว่าพี่ปุ๊กลุกอยู่ที่โรงพยาบาลไหนก็อ่านจากคอมเมนต์นี่แหละครับที่ FC แฟนคลับเนี่ยได้ส่งตรงมาถึงอิ่มข่าวกระแสนั่นเองนะครับนอกเหนือจากพ่อแหลมแล้วครับทุกคนเราจะเห็นว่ามีทางด้านแม่พรพิรดีครับทุกคนซึ่งเป็นหัวหน้าคณะหมอลำเพชรลำเพลินครับได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงพี่ปุ๊กลุกเช่นเดียวกันครับบอกว่าวันนั้นยังจำได้เธอมาฉลองวันเกิดแม่แดงสายจวดเธอยังเดินมากอดแม่บอกว่าคิดถึงมากวันนั้นเธอสวยมากปุ๊กลุกวันนี้แม่ขอให้เธอหายจากโรคภัยไข้เจ็บนะขอให้ปาฏิหาริย์จงช่วยดลบันดาลให้ปุ๊กลุกกลับมาเป็นขวัญใจของพ่อพ่อแม่แม่เป็นขวัญใจของแม่พรเหมือนเดิมด้วยเถิดนี่คือข้อความของทุกคนที่แม่พรพรีดีนะครับหัวหน้าผู้นำทีมงานของวงหมอลำเพชรลำเพลินครับที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงพี่ปุ๊กลุกนั่นเองครับแม่พรก็ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงครับขอให้พี่ปุ๊กลุกนะครับทุกคนหายป่วยหายวันหายคืนครับแล้วก็กลับมาทำหน้าที่บนเวทีเพชรลำเพลินเหมือนเดิมนั่นเองครับโอ้โหทุกคนก็ถือว่าหลายคนเป็นห่วงมากๆครับสำหรับพี่ปุ๊กลุกนะครับก่อนหน้านี้ครับทุกคนต้องบอกแบบนี้ว่าพี่ปุ๊กลุกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นทางด้านพี่แอดดี้ผีเจาะปากที่ได้มีการไปเยี่ยมพี่ปุ๊กลุกแล้วก็มีการโพสต์รูปเนี่ยตั้งแต่ 14 กันยายน 2518 แล้วโหกันยาตุลาพฤศจิกา ก็ถือว่าตอนนี้ก็จะเข้า 4 เดือนแล้วครับทุกคนที่ทางด้านพี่แอดดี้ผีเจาะปากเนี่ยได้มีการโพสต์รูปเอาไว้ ซึ่งก็แปลว่าทางด้านพี่ปุ๊กลุกเองครับทุกคนน่าจะรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วนั่นเองครับ ก่อนหน้านี้ครับทุกคนทางด้านพี่แอดดี้ได้โพสต์คลิปวิดีโอคลิปนี้เลยนะครับ
นำกัน
แต่ผู้ถามหาดอกขึ้นไลฟ์สดปุ๊กลุกไปไสพี่ปุ๊กไปไส
ให้ข่อยบอกแล้วเนี่ย
เออ
พี่นาง อันใดผิดอันใดพลาดกะโอนอโหสิให้ข่อยเด้อให้เจ้าซื้อเจ้าใส่ข่อยไว้
เออ
มันจังเป็นกำลังใจให้เจ้าความนี่
เจอจ้องบ่ว่าแต่มึงข่อยคือกันเด้อ
เจ้าไปหาเห็นแล้วเขียดดู
ข่อยหยอกเจ้าเจ้าข่อยเว้าเจ้าแห้งเจ้าข่อยจะเกลียดเจ้าผมบัดนี้เออหาไฟซึ่งกันและกัน
จังไดจังว่าไปว่า เราเครียดใส่ที่นอนไอ้เนี่ยสิแล้ว แล้วก็เครียดตัว
ให้อย่าเป็นบาปเป็นกรรมชั่วกันให้เจ้าช่วงเจ้าเศร้าให้เจ้าได้ออกโรงพยาบาลไปม่วนน้ำตู้ข่อยไว้
แม่น ที่พาไปแห่ถวยพระเทพ
เออ
ท่านเจ้าออกมาก่อน
ได้ยินบ่ เอาโหสิให้น้องเด้อ ให้น้องเป็นบาปเป็นกรรมน้องหยอกน้องเว้านั่นซึเจ้ก็ได้
แม่นสิผิดสิพลาดกันปานใดยามเจ็บยามป่วยมาก็คือเบิ่งแยงกันคือเก่า
เออ ก็ฮักเจ้าคือเก่า เออ ไม่ใช่แล้วก็ฮักเจ้า มันต่อไปไปย่ำเสียกับฝนตกก็ได้แข้งน้ำเกี้ยงก็ได้ร้อยไปน้ำกัน
แม่น
เออทุกอย่างปากมองน้ำกัน มันต่อไป ให้เจ้าช่วงบัดนี้
สิมันอยู่นำกันเป็นห่วงเป็นใยกันตลอดนั่นล่ะ
นั่นละ
อันใดก็ได้
เอากำลังใจสู้ๆอย่าคิดใด ดีงามบัดคุณพารักษาเด้อเอ้ย
ได้ชมกันไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนนี่คือคลิปวิดีโอนะครับที่พี่แอดดี้ผีเจาะปากครับตลกหมอลำเพชรลำเพลินได้โพสต์เอาไว้ครับทุกคนเมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วพี่ปุ๊กลุกเนี่ยก็ยังมีอาการตอบสนองครับทุกคนแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนได้นั่นเองครับทุกคนก็มีการแซวๆกันไปเหมือนคลิปวิดีโอที่ปรากฏดังกล่าวนี้นะครับพี่แอดดี้ครับทุกคนได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่า มื้อนี้ก็ตื่นนะครับก็ประมาณว่าอยากจะให้ตื่นก็ให้สวงให้เซาครับทุกคนให้กลับมาแล้วก็ให้ออกจากโรงพยาบาลเร็วๆนั่นเองครับทุกคนนี่คือคำอวยพรจากเพื่อนนะครับที่ได้โพสต์ถึงพี่ปุ๊กลุกนั่นเองครับทุกคนแล้วก็วันนี้ก็อัปเดตล่าสุดเลยพี่ปุ๊กลุกเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็อยู่หน้าห้อง ICU ที่พ่อแหลมเนี่ยได้ไปเยี่ยมเยือนในวันนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองครับทุกคนก็ขอให้พี่ปุ๊กลุกนะครับหายป่วยเร็วๆครับทุกคนแล้วก็กลับมาสร้างความสุขให้กับแฟนๆด้านหน้าเวทีเหมือนเดิมครับแล้วก็วันนี้ครับฝากทุกคนด้วยเนาะทุกคนคอมเมนต์มาอวยพรให้กับพี่ปุ๊กลุกกันด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ เนาะพี่ปุ๊กลุกมีกำลังใจเยอะๆครับทุกคนแล้วก็ขอให้ออกจากห้อง ICU โดยเร็วด้วยกันแล้วกันนะครับนี่คืออัปเดตอาการป่วยล่าสุดของพี่ปุ๊กลุกตลกหมอลำชื่อดังครับแน่นอนว่าพี่ปุ๊กลุกฝากผลงานเอาไว้บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เอาไว้แบบโอ้โห ผลงานดีมากๆครับเป็นตลกที่ สร้างเสียงฮือฮาแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูด้านหน้าเวทีเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยครับทุกคนเนาะก็ความทรงจำนี้ก็ยังอยู่กับอิ่มข่าวกระแสตลอดเนาะเราก็เคยเจอพี่ปุ๊กลุกหลายต่อหลายครั้ง เวลาเข้าไปที่หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครั้งในอดีตครับทุกคนก็ยังคิดถึง แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวมาโดยตลอดครับทุกคนแน่นอนว่าอิ่มข่าวกระแสก็ติดตามทุก feedback เลย แต่วันนี้ก็จะมีแฟนคลับของเพชรลำเพลิน แล้วก็แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะที่ส่งข้อมูลต่างๆ มาถึงอุ้มอิ่มนะครับซึ่งแน่นอนว่าอิ่มข่าวกระแสเคยมีโอกาสนำเสนอเรื่องราวนี้ไปแล้วรอบหนึ่งครั้งหนึ่งที่พี่ปุ๊กลุกเนี่ยเข้าโรงพยาบาล แต่เราก็ไม่ทราบนะครับว่าเข้านานขนาดนี้ครับทุกคนจนได้เข้าห้อง ICU ขนาดนี้ก็ต้องส่งกำลังใจไปด้วย แล้วก็ส่งกำลังใจไปถึงครอบครัวของพี่ปุ๊กลุกด้วยกันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ครับทุกคนฝาก FC แฟนคลับด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วย ลืมนิดนึงครับทุกคนต้องบอกว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่งกำลังใจไปเยอะมากๆเลยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นบอสโจยมนินทร์ครับที่เข้าไปคอมเมนต์นะครับแล้วก็ติดตามอาการของพี่ปุ๊กลุกตลอดนะครับพ่อโจก็เข้าไปอวยพรว่าขอให้หายขอให้ส่วงเร็วๆนะอ้วนนะครับนี่คือข้อความที่บอสโจก็ได้เคยไปคอมเมนต์นะทุกคนในข่าวของพี่ปุ๊กลุกแล้วก็ดูติดตามดูอาการของพี่ปุ๊กลุกตลอดนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ขอส่งกำลังใจไปให้นะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ
นำกัน
จะผู้ถามหาดอกขึ้นไลฟ์สดปุ๊กลุกไปไสพี่ปุ๊กไปไส
ให้ข่อยบอกแล้วเนี่ย
เออ
พี่นาง อันใดผิดอันใดพลาดกะโอนอโหสิให้ข่อยเด้อให้เจ้าซื้อเจ้าแซงข่อยไว้
เออ
เออมันจังเป็นกำลังใจให้เจ้าความนี่
เจอจ้อง
เออ
บ่ว่าแต่มึงข่อยคือกันเด้อ
เจ้าไปหาเห็นแล้วเครียด
ข่อยหยอกเจ้าเจ้าข่อยเว้าเจ้าแห้งเจ้าก็จะเครียดเจ้าขมบัดนี้เออหาไฟซึ่งกันและกัน
ไอ้เนี่ยเดี๋ยว แล้วก็เครียดตัว
ให้อย่าเป็นบาปเป็นกรรมชั่วกันให้เจ้าช่วงเจ้าเศร้าให้เจ้าได้ออกโรงพยาบาลไปม่วนน้ำตู้ข่อยไว้
ที่พระแม่ถวยพระเทพ ท่านเจ้าออกมา
ได้ยินบ่ เอาโหสิให้น้องเด้อ ให้น้องเป็นบาปเป็นกรรมน้องหยอกน้องเว้านั่นซึเจ้ยก็ได้
แม่นสิผิดสิพลาดกันปานใด
ก็ฮักเจ้าคือเก่า
คือเบิ่งแย่งกัน
เออไม่ใช่แล้วก็ฮักเจ้า มันต่อไปไปย่ำเสียกับฝนตกก็ได้แข้งน้ำเกี้ยงก็ได้ร้อยไปน้ำกัน
แม่น
เออทุกอย่างปากมองน้ำกัน มันต่อไป ให้เจ้าช่วงบัดนี้
เป็นห่วงเป็นใยกันตลอดนั่นล่ะ
นั่นละ
ใดก็ได้
เอากำลังใจสู้ๆอย่าคิดใด ดีงามบัดนี้คุณพารักษาเด้อเอ้ยเอ้ย